จะพาครอบครัวไปเที่ยวก็ได้ จะเข้าสวนก็ดี ต้องจัดคันนี้ Toyota REVO 2.4J ปี 2016 ราคา 419,000 บาท มาพร้อมกับราคาโปรโมชั่นนะคะ ช่วงนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,990 บาท สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องฟ้าอีกแล้วนะคะ น้องฟ้าเสรีไทยรถสวยแต่รถขวัญใจมหาชนค่ะ มาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะ จะพาครอบครัวไปเที่ยวก็ได้ จะเข้าสวนก็ดีต้องจัดคันนี้นะคะ Toyota REVO 2.4J ปี 2016 นะคะ ราคา 419,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นที่ 4,990 บาทเท่านั้นค่ะ เรามาดูรอบคันกันเลยนะคะ เริ่มที่ด้านหน้าของเขานะคะ กระจังหน้าของเขาแต่งหล่อหน้า Rocco นะคะ แบบนี้นะคะ Toyota Revo โลโก้เดิมๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นะล้อของเขาเป็นล้อกระทะเดิมๆแบบนี้นะคะ ด้านข้างก็นะคะ เดิมบางแบบนี้นะคะ มาเลยนะคะ มาส่วนด้านข้างตรงนี้นะคะ ติดสติกเกอร์ Z Edition ให้แล้วนะคะ แล้วมาดูในส่วนของด้านท้ายของเขานะคะ จับท้ายกว้างๆนะคะ จับถนัดมือนะคะ มาพร้อมกับแม็กไลเนอร์แบบนี้นะคะ ติดให้พร้อมใช้งานเลย มาดูที่ภายในของเขานะคะ รถคันนี้เป็น smart cab cab เปิดได้แบบนี้นะคะ เปิดให้ดูเลย มาดูข้างในกันเลยนะคะ นะด้านในนะคะ คลุมโทนด้วยสีดำนะคะ สไตล์โตโยต้ารีโวแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าพวงมาลัยนะคะ ก็มีแอร์แบ็กอยู่หนึ่งลูกนะคะ แล้วก็ใต้หัวเข่าหนึ่งลูกนะคะ มีเกียร์ 5 speed เกียร์นะคะ จอเป็นจอขนาด 7 นิ้วนะคะ สามารถบลูทูธรับสายวางสายได้ในที่เดียวเลยนะคะ แบบนี้เลย ด้านหลังของเขานะคะ ก็กว้างๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ มาดูที่ห้องเครื่องของเขาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้านะคะ ยังอยู่ใต้ฝากระโปรงแบบนี้เลยนะคะ และนะคะ คันนี้นะคะ ระบบเบรกเป็นระบบเบรก ABS นะคะ กระจายแรงเบรกแบบ EBD นะคะ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะคะ รอยอาร์ครอยแต้มต่างๆนะคะ ยังคงเดิมนะคะ และที่สำคัญแผ่นเพจนะคะ ยังติดแนบสนิทกับตัวรถแบบนี้เลย นะคะน้องฟ้าขอฝากร้านของเราก่อนนะคะ ร้านของเราอยู่ที่สาขาอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ติดปั๊มปตทนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟ้าในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะ